เอาสิยกขึ้นได้เบิดบ่โอ้โหปุ่มนี้เอามันจะได้เบิดบ่พี่น้อง
คน
น่ะเพิ่นละไอ้เท่าว่าซั่นเอา
ป๊าด
พี่น้องคิดว่าเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเพิ่นเหลียวเห็น ตาดีบ่ดีสวัสดีครับ นี่ครับ อึ๊บขอโทษนะครับ โอ้
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก้อยพาพี่น้องมา ว่าสิพากันไป หว่านแหพอดีมากอะ เห็น
มาพ่อของดี
สาหร่ายน้ำจืดหรือว่าเทานั่นเองค่ะ นี่ไงคะเขียวหรืออยู่ ปลาหอยหน่วยนะ
ปลา งามขนาด
หอยหน่วยนะเห็นว่า
ไม้โคก ปลาพี่น้องพวก
อุปกรณ์ของเราก็จะมีผู้ผู้อ้ายผู้ ทางคุณก็มี
ปลา เตะปลา
เขียวอยู่ แต่บ่รู้ว่าน้ำเลิกบ่เลิกก้อยก็สิบ่ได้ลงเนาะพี่น้อง
ถอดเกือบเลย
เดี๋ยวสิ
ให้ลงมา
อุปกรณ์ของเราก็จะมีไม้กิ้ว
ไม่กิ้ว ไอ้ว่าถอดเกือบเลยน้อง
เอา บ่ทอดจังได
ถอดเกือบบุดโอ้
กิ้วเอาแบบนี้ล่ะ คันเฮาลงไปไปข้างล่างนะมันสีอันนั้น ปลาหอยมีตัวน้อยใหญ่
โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆหอยกะหน่วยใหญ่
คันเฮาลงไปในน้ำมันชิ้นเดียวมันสิติดเนาะจ้ะเกี่ยวเอาแบบนี้
อ๋อ
อืมเกี่ยวลือเลย
สาเหตุที่ว่า เฮาบ่ลงน้ำคือว่าอย่าขันน้ำขุ่นแล้วมันเสียน้ำแม่นบ่ปะเนี่ย
แม่น เข้าค่อยๆหมุน เอามันไผ่กวนน้ำอายเหยียบน้ำ น้ำออกบ่น้ำมันอันอือ
ง่ายมองง่ายมอง
คุณเธอ ก็ว่ามันไผ่เหยียบน้ำนี่ สาหร่ายน้ำจืด หรือว่าเทานั่นเองโอ้ยคือ
อ่า
จมอยากกินมาโดนแล้ว
คือนอดแม่เราเด้บัดนี้
แม่ก็อยาก แม่เทาเพิ่น นี่ใส่
โอ้ยพี่น้องมึงสวยขนาด
เขียวลืมๆเลยโอ้ยบักอายมาเหยียบน้ำคุณน้อง
เอาไปเนี้ยก็ขยับไปพุ่นตีลามีตั้งหลาย
เดี๋ยว
เพิ่นละเสียดายบางนี้พี่เอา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  หอยเด้หอยหอยเอาหอยน้ำ เอาไป ใส่บักเขียคืน
นี่ละซุปใส่หอยนี่ละแซ่บ เดี๋ยวค่อยงมหอยจูบเออแม่นี่ลี งมหอยจูบพร้อม
เอา มีหลายเด้พี่น้องเพิ่นละมาห่วงเอาแต่มองมันกุนๆ
เอามันมันเขียวงามเดี๋ยวค่อยๆเอาไป ค่อยๆเอาไปทีละน้อย
เอาเถอะ ตัวเด้อพี่น้องอืม
ซุปใส่อัน หอยจูบเด้อแซ่บ มันข้างล่างมันสิเป็นอัน เห็นบ่ข้างล่างมันสิเป็นแบบอันนั้นเราต้องเกี่ยวเอาแต่ข้างเทิงมันนี่ คันเราลงไปนะขี้เหงื่อมันสิติดเลย
ไปเอา ลึกๆเนาะ
เดี๋ยว
ครับโอ้ป้า
โอ้
คนไต้เขาเจ้าบ่รู้จักของแซ่บครับ
เพิ่นอาจสิบ่เคยกินเนาะก็สิมีแต่คนอีสาน
คนไต้เขาเจ้าบ่เคยนี่นี่น้องเอามุมนี้เอามุมนี้ น้องน้องเอามุมนี้
เอ้ย ใส่
นี่เออนี่นี่นี่
เอ้ย
เอาเออสูงสูงอย่างน้อยเออ
มันต้องอันนั้นมันต้องอันนั้นลองอยู่โจก่อน ว้า
พี่น้องไหนพี่น้อง
นี่ เขียวลุ่มลือเลย สวยมากไปยับไปข้างหน้าบ่
มาได้เดียวให้คู่
หาหอยไป สุบใส่น้ำจ้ะลาบใส่น้ำ
ป้าปู่พระเจ้าว่าถอดถอดบุตรรถ
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อ เจ้าของจะพึ่งง้างมาว่าสิเหยียบน้ำเหยียบอันนี้ใส่ โอ้ย นี่ คือฮอตแม่เด้ แม่อยากกินลาบเทา
จื้อไว้เด้อพญาบัดนี้นะมอง อยากกินมื้อใดมาเอาเลยเฮาบัดนี้
ตรงที่ไปเอาปีที่แล้วปีที่แล้วนั้นยังบ่ บ่เห็นเนาะอันเนาะ
ยังบ่มี
ว้าวพี่
ป๊าด น้องๆ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย นั่งรถมาคอยลงมาเห็นเสย
แต่ว่าคันคันเอาลงไปนี่คือว่าคุณเลยเด้เนาะ
คุ้นคุ้นคุ้นนี่เด้เห็นบ่ขนาดเขาเกี่ยวแห้งมันก็ ยังอันนั้นเราต้องค่อยๆเกี่ยวเอา
เนาะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ มันบ่ถึง นี่
มุนอีกแน่
มันหมุน
โอ้สำนี้ก็เอาแต่ละสำนี้
มันหมุนแห้งบ่ได้ได้อาย
ป้าดพี่น้อง
อ่าดอกอันนี้คู่ใส่ของน้อง เฮ้ย
อืมหยิบเอาก็ได้พี่น้องเบิ่งบ่ ลองเอามือเท้าเบิ่งดูล่ะพญา
ว้าว
ป้าตัวนี้งาม เอามามา
นี่ สวย
ตัวนี้สวย ขยับไปอีกน้องมันมีหลายอยู่
แล้ว คันเฮากวนไปแล้วมันสิคุ้นไปเลยเด้
อืมเบิ่งบนเน็ตเบิ่งบนเน็ต
เทาเด้อจ้ะ เทาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนั่นเอง
โอ้
ล้าง
วันนี้วันโชคดีของสาวก้อย ได้กินลาบเทาครับ เขาที่ไปหามาเคลียร์ขึ้นใส่เนาะเนาะ
บ้านนี่แม่
โอ้ไก่แท้
บ้านไม่เท่าไอ้หลับบ่อึดบักเขือคืนนะ
โทรบอกแล้วโทรบอกแม่เลยบอกว่าแม่สิไปกินข้าวเด้อมื้อแลงอุ้ยพันเอาหยา
เหลือง โอ้เดี๋ยวค่อยหยิบเอากัน
บอกแม่เลยว่าแม่มื้อนี้สิไปลาบเทากินปุ่นเด้อ ครับ
อืม
ป้า
โอ้นี่ไอเห็นบ่ ซูมใกล้ๆสิ อืม นี่ ว้าวออกมาเป็นก้อนเลย
ป๊าดเยอะตั้งหลาย
ว้าว ว้ายตก
ป๊าด ป๊าดพี่น้อง
โอ้ยตก
เอาตัวไหมพอแล้วมันมีขยะ
เดี๋ยวเขาค่อยไปล้างดี ดี
อืม
สวย พี่ไปนะ เอาตัวพุ้นเอาตัวพุ้น
ตัวไหน
พุ้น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 เอาตัวกลางๆบุญตัวกลางๆบุญเน็ตไกลๆแล้ววะ
เลือกได้เนาะมันหลายเนาะ
พี่ เออมันเยอะ เออเอาไกลๆแล้ววะ ไอ้ว่าเฮ็ดไม่งามจักหน่อยโอ้ยโอ้พี่น้องเห็นบ่ขึ้นเป็นม้วนเป็นม้วนเลยเอา ม้วนยังบ่ทันได้หลายอยู่เพิ่นลำเอายกแล้วพี่น้อง
อืม
ป๊าดเปีย
ม้วนแห้งบ่ได้เด้ขี้เหงื่อ แดดบ่เห็นห่วง
พี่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 เอาพี่เอาพี่เอาพี่ว้าวตัวนั้นเอาพี่
<laughs> ยับไปอีกเจ้าของนะก็บ่ถึง ใกล้ๆนี่คือเอา
อืมว้าว
นี่แหม่
เอาพี่แม่พี่แม่พี่แม่
โอ้ย ตากล้องก็ได้ ชีวิตกัน
ขยับมาอีกขยับมาอีกเออเออนั่นนะโอ้ย
เอาสิยกขึ้นได้เบิดบ่ โอ้โหปุ่มนี้เอามันจะได้เบิดบ่พี่น้อง
คน
น่ะ
ตากล้องก็สิตีกันนะพี่น้อง
ป๊า ดตั้งหลายครับ
อืมใหญ่ สวยมาก
ป้าพี่ของ
นางเนาะ
อืม
คือตาดีแท้ดิ
เออขี่รถเร็วจะได้พี่น้องผมนะผมฟ้าวเนาะมันกัด นั่นแหละผมฟ้าว เพิ่นละไอ้เท่าว่าท่านเอา
ป๊าด
พี่น้องคิดว่าเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเพิ่นเหลียวเห็น ตาดีบ่ดี
ของเขาจะได้กิน มันก็เลยเห็น คาดจะได้กินเนาะ โอ้ยลาบใส่ ต้นหอม ใส่หัวหอยสุด แซ่บ ว้ายได้อยู่บนนี้
เสี่ยวเบิดเลยบ่พะยา ฮะ
เกี่ยวไปเบิ่งก่อน
อ่าหลายแล้วเด้นี่เนาะ
อืมทีนี้ เลย
อืมเออล่างคนนี้เออวัสวาล่างคนนี้ ฮะ มองให้มันล้างแล้วมันก็สิงามขึ้น
ว้าอยู่ไปกลางๆพวก คันลงน้ำนี่บ่ได้เลยเด่น
พอได้แล้วมั้งนางพญามันเยอะแล้วนะ
เอา ใจเย็นๆพี่
หลายพี่น้องเบิ่งเขียวเต็มแม่น้ำเลยกันแดดบ่มีนะพี่น้องสิเห็นชัดเนาะน้องเนาะ อันนี้มันมีแดด
น้องๆนะน้องอยากได้จุ่มนะขอไปไหม
จุ่มใด เอาย่างไปแม่
ถือให้ไหม
ลมบ่
ย่างไปได้อยู่ยานมันลุ่ม
ลมบ่
ความพยายามอยู่ไหน ความเปียกก็อยู่ตรงนี้
เอาจุ่มนี้ก็พอแล้วเนาะ
แม่เดี๋ยว
ไปบ่ได้แล้วพะยา
ดูหันละ เบาๆ
ชะ
โอ้โห
โอ้
บอกว่าอย่ามา
ติดแล้ว
ยืนอยู่หันละ
โอ้ติดแล้ว มันอยากได้จุ่ม
ขึ้นฮอตอีแม่ดิ
นี่ ให้แม่มาเอาน้ำเนาะให้เรามาเทียดเอาเนาะ โอ้กลางกลางพี่น้องโอ้ กลางกลางบ่แม่นบ่ได้ครับนั่นนะยิ้มยิ้มกับแม่น
เกี่ยวในน้ำนะแม่นหมดเลย
โอ้แต่สำนี้ก็บ่ได้หน่อยครับ
ดูดู
ไป เนี่ยพอละ
พอแล้วบ่
พอแล้ว บัดนี้ก็คุณออกมาก่อนให้อ้ายไปก่อน อ้ายลุกบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นยังบ่แล้วได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังสะอ่อนอยู่
ก็มันเยอะจริงๆ
อ๋อเดี๋ยวก็งวยล้ม
ไปไปมือใหม่จังมาเอาอีก
งูมองแล้วบัดนี้พี่น้องเจอไว้
อันนี้มันมีที่ที่เนี่ยอยู่ไกลๆที่บ่เอาที่เนี่ย
ไปไหม
ตรงกลาง
ไปไหม จมหมดทั้งสองขาแล้ว พี่น้องเบิ้งบัดนี้
แป๊บเดียว
เฮ้ยดอกหญ้าดอกหญ้าน้องครับแป๊บเดี๋ยวป๊าบ
เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยกะซีได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ